ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่สมาชิกแฟนๆรายการทุกท่านนะครับ วันนี้ผมสัญชัยขนาน คุยเฟื่องเรื่องบ้าน ช่างรู้คู่บ้าน สัญชัยบ้านโฟมนะครับ แล้วก็ในนามของตัวแทนนะครับ ทีมงานช่างรู้คู่บ้าน บริษัทช่างรู้คู่บ้านนะครับ ที่วันนี้ขออนุญาตนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ ก็ปีนี้นะครับเป็นอีกปีหนึ่งที่เราก้าวสู่ปีพ.ศ. 2566 นะครับวันนี้วันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2566 นะครับ ก็ผม เป็นตัวแทนทีมงานนะครับ แล้วก็รายการที่ทำมาทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสว่า กล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่กับทุกท่านนะครับ ปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้นที่ติดตามรายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกทางเพจช่างรู้คู่บ้านนะครับ ผู้ที่ติดตามทาง YouTube ช่องช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานนะครับ ท่านที่ติดตามทาง TikTok นะครับ หรือท่านที่ติดตามทาง Blockdit นะครับในทุกช่องทาง และก็ที่สำคัญครับท่านที่ติดตามกันทาง Line @สัญชัยนะครับ หรือทาง Line Open Chat และทุกช่องทางที่เป็นสื่อที่ผมทำนะครับ รวมทั้งท่านที่ติดตามทางรายการวิทยุคลื่น FM 90.5 เพจมิติข่าว 90.5 และรายการวิทยุทางคลื่น FM 97 แล้วก็เพจ QFM สถานีข่าวคุณภาพนะครับ วันนี้ครับก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมเองนั้นก็ถือว่ามีความสุขกับการทำรายการนะครับ ไม่ว่าจะการตอบปัญหาเรื่องการสร้างบ้านใหม่ต่อเติมบ้านปรับปรุงบ้านนะครับ ก็ความสุขที่มีนั้นก็อยากส่งความสุขที่มีนั้นให้กับทุกท่าน วันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านที่เจอภาวะต่างๆ ไม่ว่าอยากสร้างบ้านใหม่ อยากต่อเติมบ้าน อยากปรับปรุงบ้าน อยากแก้ปัญหาบ้านนั้น หาคนที่จะคุยและปรึกษาไม่ได้ นึกถึงผมสัญชัยขนานช่างรู้คู่บ้าน บ้านโฟมสีเมืองนนท์ได้นะครับ ท่านสามารถสอบถามปรึกษาผมได้นะครับ ไม่ว่าจะโทรเข้ามาหรือทางไลน์นะครับ เบอร์โทรผมก็คือ 091 789 3563 ไลน์ก็คือ ID Line @สัญชัยนะครับ ก็วันนี้ถือโอกาสว่าขอให้ทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับ มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ และก็ที่สำคัญครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในทั่วสากลโลกนั้นจงดลบันดาลให้ทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับ ได้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ปลอดภัยจากอุบัติเหตุทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ความร่ำรวย ความสุขกาย สุขใจ สุขภาพบ้าน สุขภาพคนนั้น มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ก็ถือโอกาสกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่กับผมสัญชัยขนาน ด้วยความปรารถนาดีจากสัญชัยขนาน สวัสดีปีใหม่ครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณ